ฉันก็ รักคุณมากเหมือนกันนะ
ผมจะไม่มีทางทำแบบนั้นอีก เพราะว่าหลังจากนี้เราสองคน จะสร้างบ่วงไปด้วยกัน
บ่วง บ่วงอะไรของคุณฉันไม่เข้าใจ
ก็ลูกของเราสองคนไง ถ้างั้น เราเริ่มมีบ่วงคนแรกกันเลยดีกว่า
พยายามทำให้เธอสนใจ ทำยังไงเธอก็ไม่เห็นใจ สงสัยต้องเล่น